ก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับสำหรับหลังเกมนะครับโดยเฉพาะนะฮะมาพูดถึง รูปเกมหรือว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนะฮะเมื่อคืนโดยเฉพาะนะครับเมื่อวานนี้ บ๊วยเกือบติดคอนะฮะยังไม่ถึงนะฮะฝาดคอหน่อยนะฮะก็เสมอกับเซาแธมป์ตันไป 0-0 นะครับก่อนเกมเนี่ยเซาแธมป์ตันก็ตกไปอยู่ทีมอันดับสุดท้ายนะครับคือทีมบ๊วยอันดับที่ 20 ของตารางเพราะว่าเมื่อวานเนี่ยนะครับก็เมื่อวันก่อนคือคืนวันเสาร์เนี่ยนะครับก็ทราบกันอยู่แล้วว่านะครับทีมอันดับที่ 20 คือทางด้านของบอร์นมัธเนี่ย สามารถพลิกล็อกนะครับเอาชนะลิเวอร์พูลได้นะครับ 1-0 นะครับทำให้ทีมเซาแธมป์ตันเนี่ยก่อนเกมตกลงไปเป็นที่อันดับที่ 20 แทนนะครับ แล้วก็ แมนยูเนี่ยนะครับก็ทำได้เพียงแค่เสมอเซาแธมป์ตันในบ้านนะครับ 0-0 นะครับสำหรับเกมเมื่อคืนนะครับก็ได้แค่ 1 แต้มนะฮะ แฟนแมนยูเนี่ยก็หลายคนก็เฮ้ยโอเคละ 1 แต้มเพราะว่าอย่างที่ทราบกันเป็นสิ่งที่ ถกเถียงกันในโซเชียลแล้วก็นักวิจารณ์หลายคนแฟนๆหลายคนเนี่ยโอ้โหกระหน่ำเดือดเลยนะครับโดย เป็นเรื่องของใบแดงของคาเซมิโร่นะครับในนาที 34 นะครับวันนี้ผมจะไม่พูดถึงรูปเกมเยอะนะครับโอกาสสำคัญก็มีไม่เยอะเพราะว่า เกมเปลี่ยนนะครับตั้งแต่คาเซมิโร่ออกนะครับในนาที 34นะครับครึ่งหลังเราก็มีโอกาสนิดนึงนะครับ ใกล้เคียงสุดก็เป็นทางด้านของบรูโน่ เฟร์นันเดสที่ยิงไปแล้วก็โดนผู้ศัตรูปัดปลายมือชนเสาเราก็เกือบเสียนะครับชนเสาเหมือนกันนะฮะ หลายๆลูกเกือบเสียประตูวันบิซาก้าสกัดข้ามเส้นด้วยนะครับ10 คนเราตั้งแต่นาที 34 แล้วก็ผมคิดว่าเรา เต็มที่แล้วยังดีกว่าโดนคาบ้านนะครับยังดีกว่าโดนคาบ้านแล้วก็อย่างน้อยเป็น1แต้มแล้วก็โมเมนตัมก็ ยังอยู่ในเส้นทางได้นะครับในพรีเมียร์ลีกเนี่ยอย่างที่บอกนะครับเรากลับมาที่โฟกัสแรกอยู่แล้วนะครับคือ top 4 ตอนนี้ยังอยู่ top 3 ยังผมเชื่อว่ายังติด top 4 สบายๆนะครับแล้วก็ไปโฟกัสที่บอลถ้วยนะครับ ผมจะพูดถึงเหตุการณ์ของคาเซมิโร่นะครับ เป็นพิเศษสำหรับวันนี้นะฮะในเรื่องของมาตรฐานผู้ตัดสินเนี่ยนะครับในนะแฟนบอลแมนยูแน่นอนนะครับไม่มีใครเห็นด้วยแน่นอนที่คาเซมิโร่โดนใบแดงเพราะว่าตอนนี้เนี่ยคาเซมิโร่น่าจะเป็นมิดฟิลด์ตัวรับอาชีพจริงๆนะครับมีตัวเดียวนะฮะตอนนี้ของแมนยู พอขาดคาเซมิโร่ไปเนี่ยความเสถียรของเกมเนี่ยอย่างชัดเจนเลยครับปีนี้เราขาดเขาไป2ครั้งแล้วนะครับนี่เป็นใบแดงที่2ของคาเซมิโร่นะครับ แดงโดยตรง เมื่อ30เกมที่แล้วเองใช่ไหมฮะจำได้ไหมครับที่เหมือนภาพไปบีบคอนะครับของเบนมีใช่ไหมฮะ ในเกมกับคริสตัลพาเลซใช่ไหมครับเอาไม่ใช่เบนมีครับขออภัยนะครับวิลฮิวช์นะครับหัวทองเหมือนกันเนี่ยขออภัยนะฮะที่มือเหมือนไม่บีบคอวิลฮิวช์แล้วก็ปล่อย นะครับผู้ตัดสินก็ไปย้อนดู VAR นั่นก็เป็นใบแดงโดยตรงนะครับใบแดง ครั้งแรกของฤดูกาลนี้นะครับ ก็โดนแบนไป3เกมนะครับ ซึ่งก็กลับมาในเกมกับคาราบาวครับนัดชิงกับนิวคาสเซิลพอดี นะฮะก่อนหน้านั้นนะครับก็เคยโดนแบนไปครั้งหนึ่งนะครับแต่เป็นการสะสมใบเหลืองครบ5ใบนะครับของเซมิโร่อันนั้นก็โดนไป นะฮะก็โดนแบนไปรอบหนึ่ง เป็น2รอบนะครับแล้วรอบนี้ก็ มาโดนแดงโดยตรงนะฮะ ผมดูหลายรอบมาก นะครับเพื่อที่จะมา อธิบายเพื่อที่จะมาแชร์แบ่งปันกันดูหลายรอบ ถ้า stop ค้างไว้เนี่ย จังหวะที่ขาเนี่ยไปโดนหน้าแข้งของผู้เล่น เซาแธมป์ตันเนี่ยเอ้ยดูน่ากลัวมากเลยนะครับเอ้ยโดนแดงแน่นอนเนี่ย แต่ถ้าดูตั้งแต่แรกนะครับบอกแล้วว่าต้องเอาวิดีโอมาประกอบด้วยเนาะบางทีภาพนิ่งมันอาจจะไม่เคลียร์ 100% นะฮะ ถึงบอลก่อนนะครับคาเซมิโร่ถึงบอลก่อนแล้วมัน unlucky ครับก็คือมันโชคร้ายนิดนึงที่มันบอลมันปลิ้นเนี่ยปลิ้นแล้วไปขาเท้ามันดันไปปิ้นส่วนบนของบอลแล้วมันก็ถลายนะครับรูดไปโดนหน้าแข้ง นะฮะผู้ตัดสินวันนั้นเป็น ทางด้านของแอนโทนีเทเลอร์นะครับผู้ตัดสินในสนาม ก็ให้ใบเหลืองในตอนแรกใช่ไหมครับตามที่ทุกคนเห็นแต่จากนั้นเนี่ย ก็มีสัญญาณจาก VAR ให้ไปเช็คหน่อยนะครับก็คือ ผู้ควบคุม VAR ก็คืออังเดมาริเนอร์ ไม่เข้าใจอ่ะก็อังเดมาริเนอร์มีปัญหากับแมนยูตลอดแต่ก็ยังใช้นะครับ แล้วก็อังเดมาริเนอร์ท้วงติงไว้ว่าเฮ้ย ลองมาเช็คหน่อยแล้วก็แอนโทนีเทเลอร์ก็กลับไปเช็คแล้วก็เปลี่ยนคำตัดสินนะครับให้ใบแดงคาเซมิโร่ซึ่ง ก็มีภาพออกมานะครับหลายๆมุมก็ ผมเห็นหลายๆสื่อก็เขาเขียนค่อนข้างไปในทางเดียวกันนะครับว่าเฮ้ยโดนบอลก่อนแล้วก็โชคร้ายที่ไปโดนนะครับมันเลยดูเป็นการเข้าหนักแต่เจตนาเนี่ย ฟันธงคาเซมิโร่เนี่ยเจตนาเล่นที่บอลด้วยนะครับเพราะถึงบอลก่อน แดงโอเคแดงจบไปแล้วแต่ว่าสำหรับผมที่ข้องใจก็คือมันมาตรฐานของผู้ตัดสินพรีเมียร์ลีกเนี่ยอยู่ตรงไหนโอเค VAR เหมือนกันยังไงก็ต้องกลับมาที่ดุลพินิจขอให้มันเป็นดุลพินิจเดียวกันได้ไหมนะครับ อยากถามเหมือนกันถ้า ลูกอย่างเงี้ยนะฮะเกิดขึ้นแล้วไม่ใช่แอนโทนีเทเลอร์หรือว่าไม่ใช่อังเดมาริเนอร์ที่คุม VAR เนี่ยเขาจะให้แดงไหมหรือให้แค่เหลืองหรือปล่อยผ่านเลย เพราะว่าเขาอาจจะใช้ วิจารณญาณว่าเฮ้ยแม่งโดนบอลก่อนเว้ยโดนบอลก่อนแล้วก็ปล่อยไหลถือว่าไม่ได้ตั้งใจ อะไรอย่างนี้ไหมผมไม่รู้ ถ้าเคสนี้แบบนี้โดนใบแดงเหมือนกันหมดทุกผู้ตัดสินไม่ว่าจะเป็นใคร ไม่มีปัญหาแต่พอมันเป็นอย่างนี้เกิดขึ้นเนี่ยนะครับแล้วเขาก็เปรียบเทียบหลายเคสนะครับก็ สิ่งที่คนตั้งคำถามคือเฮ้ยแล้วมาตรฐานเกณฑ์การตัดสินเนี่ย standard way เดียวกันเนี่ยมันคือตรงไหนคือตอนนี้มันหลาย standard ใช่ไหมฮะมันหลาย standard มันหลายมาตรฐาน ก็เลยแม้กระทั่งโดนบอลก่อน นะฮะ ก็ยังโดนแดงนะฮะ สังเกตจากสีหน้าตอนคาเซมิโร่โดนใบแดงเนี่ยก็จะเห็นแอนโทนีนะครับวิ่งไปปลอบนะครับเป็นบราซิลด้วยกันแล้วก็มีมาร์ติเนสครับวิ่งไปคือเขาคงผิดหวังเขาคงรู้ว่าเฮ้ยอันนี้จะทำให้เพื่อนเหนื่อยขึ้นแล้วเจตนาเขารู้ว่าเขาไม่ได้ตั้งใจ นะฮะ นั่นแหละฮะนั่นคือคำถามของผมแล้วก็ผมคิดว่าหลายๆคนคงถามว่ามาตรฐานอยู่ไหน ย้อนกลับไปเกมเมื่อวันเสาร์นะครับเกมที่เชลซีเนี่ยบุกไปชนะเลสเตอร์ 3-1 ถึง King Power Stadium ใช่ไหมฮะ ก็มีช็อตหนึ่งที่ เปเรล่าเนี่ย อันนั้นไม่โดนบอลเลยนะเหยียบเต็มๆเลยนะเกินข้อเท้าอีกเกือบถึงแข้ง ไม่มีบอลเลย ปล่อยผ่านไม่มีเม็ดเหลือง อันนี้ ผู้ควบคุม VAR คนเดียวกันกับเมื่อคืนนะครับก็คืออังเดรมาริเนอร์ แล้วผมถามว่าถ้าเปลี่ยนจากเลสเตอร์วันนั้นเป็นแมนยูเนี่ย แดงไหมฮะ เนี่ยคือคำถามหรือว่าไม่ต้องเป็นแมนยูเป็นใครก็ได้มาตรฐานอยู่ตรงไหน นะฮะผมวิจารณ์เนี่ยนะครับก็ในฐานะแฟนแมนยูด้วยนะฮะและในฐานะที่ดูบอลอยากให้ทุกคนได้ discuss กันด้วยนะครับ มาตรฐานผมบอกเลยว่าทุกทีมเนี่ยเคยได้ประโยชน์จาก VAR ทุกทีมเคยเสียประโยชน์จาก VAR เช่นกันมีทั้งได้ทั้งเสีย นะครับน่าเห็นใจอาร์เซนอลหลายทีก็โดนลิเวอร์พูลหลายทีก็โดนหลายทีก็ได้ ทุกคนได้หมดแต่นะครับสิ่งที่เรากำลังถามคือมาตรฐานเดียวกันการเสียบ ในเกมเมื่อคืนก็เหมือนกันนะครับก็มีโอเควอลเกอร์ปีเตอร์เนี่ยไปเสียบกันนะโชว์โดนบอลก่อนแน่นอน ถ้าเคสเดียวกันเอาโดนบอลก่อนแน่นอนแต่ขาอย่างนั้นเนี่ยสองขาไปหนีบกันนะโชว์เลยนะฮะ จนมีข่าวว่าเอ็นข้อเท้าฉีกเลยนะครับหลังเกมใส่ไม้เท้าเฮ้ยแล้วถ้าเคสเดียวกันเรียกดู VAR โดนบอลก่อนแต่ขาไปสไลด์โดนอย่างนี้ไม่แดงเหรอแล้วไม่จุดโทษไหม ไม่ดู VAR ด้วยอันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันว่ามาตรฐานเหมือนกันถ้าเอาเกณฑ์โดนบอลก่อนโอเคเคลียร์คาเซมิโร่ต้องไม่โดนแดง และอย่างน้อยกลับไปดู VAR ได้ไหมโอเควอลเกอร์ปีเตอร์โดนบอลเต็มๆนี่มันหนีบนะฮะหลังจากนั้นตัวก็เหมือนลื่น มันหนีบขากันในโชว์ก็เหมือนกันที่ คาเซมิโร่เนี่ยฉลับบอลนะครับแล้วมันก็ลูดขึ้นไปโดนขา ใช่ไหมฮะก็เลยแล้วมาตรฐานอยู่ตรงไหนนะฮะแล้วมาตรฐานของผู้ตัดสิน ทางด้านของเดมาริเนอร์อยู่ตรงไหนแล้ววันนั้นแอนโทนีเทเลอร์ด้วย แอนโทนีเทเลอร์2ครั้งเลยนะฮะสำหรับแมนยูด้วยการนี้ ครั้งแรกที่ไปแพ้วิลล่า 3-1 เนี่ยที่ไปสั่งกำแพงถอยเกินจนทำให้ ลูก้าดีนเนี่ยนะครับแล้วก็จนสมาคมออกมาต้องแบนไปไม่รู้กี่สัปดาห์ นะฮะอันนั้นก็ผิดจริงนะฮะซึ่งก็เลยไม่รู้ว่ามาตรฐานอยู่ไหนอันนี้ก็ วัน หลายๆครั้งก็เสีย ทีมใหญ่ก็เคยเสียประโยชน์นะครับทีมเล็กก็เคยเสียทีมเล็กก็เคยได้ประโยชน์ด้วย แต่ปัญหาของเราคือให้มาตรฐานอยู่ตรงไหนบางลูกย้อนดู VAR บางลูกไม่ย้อนในเกมกับแมนยูลูกนึงเมื่อวานที่กองหลังลื่นล้มแล้วไปโดนมือบอลกำลังจะถึงเวกฮอร์ส ก็ไม่ได้อีก นะฮะก็มองว่าเฮ้ยเป็นการลื่นล้ม ธรรมชาติแล้วมือแล้ว บางคนให้ แต่บางคนไม่ให้นะฮะแต่ถ้าดูจริงมันต้องได้ครับเพราะโดนบอลเต็มๆแล้วบอลมันกำลังจะไปถึงกองหน้าฝ่ายตรงข้ามแล้วยิงประตู ซึ่งมาดูเฮ้ยแล้วมาตรฐานอยู่ตรงไหนเนี่ย ใช่ไหมฮะบางคนไม่ธรรมชาติธรรมชาติก็จริงแต่บอลจะไปอ้าวไอ้นี่ให้แต่วันแอนโทนีเทเลอร์ไม่ให้บางคน ผู้ตัดสินกลางไม่ให้แต่ห้อง VAR เทียง ท้วงมาว่าเฮ้ยมาดูหน่อย ไม่รู้นะฮะแต่เมื่อวานหลายลูก อังเดรมาริเนอร์เจ้าเก่านะฮะนานแล้วนะฮะหลายปี ประจำนะฮะก็ไม่ทักท้วงนะฮะว่าลูกนั้นควรเป็นจุดโทษไหม อันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่ผมเองแล้วก็หลายๆคนตั้งคำถามว่ามาตรฐานของผู้ตัดสินเนี่ยอยู่ตรงไหน นะฮะ ก็มีทางเดียวฮะที่เราจะชนะ พวกจังหวะจุกจิกกระจิกกระจอยเนี่ย เราต้องฤดูกาลหน้าต้องเสริมให้เก่งกว่านี้ต้องเก่งกว่านี้ต้องมีตัวแทนเอาให้ชนะไปเลยให้เคลียร์ต่อให้ตัดสินค้านสายตา นะครับช่างมัน นะฮะช่างมัน นะฮะแต่ นั่นก็เป็นคำถามก็หวังว่าผมก็อยากได้ standard เดียวกันทีมที่ ทั้งทีมเล็กทั้งทีมใหญ่ด้วยนะครับมันไม่มีใคร 100% หรอกแต่ขอให้มันเป็นมาตรฐานเดียวกันได้ไหมใช่ไหมครับพอเป็นอย่างเงี้ยมันเกมมันเสียแมนยูเนี่ยโอเคชื่อชั้นเหนือกว่าเหลือ10ตัวก็จริงก็ควรชนะเล่นในบ้านใช่ไหมฮะแต่พอท้ายมันก็เร่งไม่ขึ้นนะครับใครคงเห็นว่ามัน ด้วยการกำศึกหนักเนาะนะครับสัปดาห์ละ2เกมพักครั้งละ3วันอย่างเงี้ยเล่นต่อเล่นต่อนะครับก็เร่งไม่ขึ้นนะฮะก็มีผลครับลูกใบแดงนั้นใครบอกมีผลมีผลแน่นอน นะฮะแล้วก็ คาเซมิโร่ก็จะโดน แบนไปอีกนะฮะ3เกม นะฮะ ในลีกนะครับก็ เริ่มจากเกมกับฟูลแลมนะครับใน FA Cup ด้วยนะครับแต่ถ้าเข้ารอบอีก ไม่แน่ใจว่ากลับมาเลยก็โดน3นัดนะครับแต่ว่าน่าจะกลับมาทันนัดเชลซีนะครับ แต่ในยูโรป้า นัดในยูโรป้านี่ยังเล่นได้นะครับไม่เป็นปัญหานะครับก็ จะโดนขออภัยนะครับไม่ได้3นัดคาเซมิโร่จะโดน4นัดนะครับแดงโดยตรงถ้าแดงโดยตรงครั้งแรกจะโดนแค่3อันนี้คาเซมิโร่โดน2ครั้งแล้วเนาะก็จะโดน4นัดนะครับเดี๋ยวผมขึ้นให้ว่า4นัดที่คาเซมิโร่จะไม่อยู่เนี่ย นัดไหนบ้างนะครับแต่ก็ นัดเรอัลเบติสจะได้ลงแน่นอนแล้วก็ถ้าเราเข้ารอบ ในยูโรป้าลีกอีกในรอบต่อไปเลกแรกก็น่าจะได้กลับมาทันนะครับแล้วก็ก่อนกลับมาเล่นพรีเมียร์ลีกนะครับแล้วก็บอลถ้วย FA Cup นะฮะ อ่ะนั่นก็เป็นสิ่งที่ หลายๆคนคาใจนะครับและผมก็มองในมุมผม แล้วก็อยากมาแชร์กับเพื่อนๆนะครับรวมถึง เพื่อนๆนะฮะคิดเห็นอย่างไรนะฮะว่าเฮ้ย ผู้ตัดสินเฮ้ยโอ้ถูกแล้วลูกนี้ควรแดงเฮ้ยมันเล่นแรงไปก็นะเป็นทุกคนมีสิทธิ์วิพากษ์วิจารณ์นะครับแต่ว่าผมเชื่อว่าสิ่งเดียวที่ทุกคนตั้งคำถามคล้ายๆกันนะฮะก็คือว่าเฮ้ยมาตรฐานของการตัดสินช่วงนี้เนี่ยเป็นอะไรกันเอ่ยสำหรับพรีเมียร์ลีกอังกฤษเนาะนะฮะก็ยังไงก็ดูบอลกันต่อไปแล้วก็มีโอกาสมาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันอย่างนี้เนาะแล้วก็มีอะไรก็คอมเมนต์หรือว่าอยากให้ผมพูดเกี่ยวกับอะไรนะครับหรือให้ช่วยขยายอะไรก็เดี๋ยวจะไปหาข้อมูลมาแล้วก็โดยเฉพาะเรื่องของแมนยูนะครับที่ เราเองได้ติดตามเชียร์กันทุกๆนัดเนาะนะฮะแล้วก็อย่าลืมนะครับวันพฤหัสยังมีเกมนะฮะเลข2สำหรับรอบ16ทีมในยูโรปาลีกนะฮะเยือนเรอัลเบติสนะครับนัดแรกเราตุนมาแล้ว 4-1 ก็ยังประมาทไม่ได้แต่อันนี้คาเซมิโร่ลงได้นะครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยวัน อาทิตย์นะครับเราจะ เจอฟูลแลมนะครับในฟุตบอล FA ครับนะฮะและหลังจากนั้นก็จะเบรกทีมชาติยาวเลยกลับมาอีกทีเมษาเนาะนะครับเดี๋ยววันเจอเรอัลเบติสเนี่ยเดี๋ยวผมมาทำคลิปอีกคลิปหนึ่งนะครับคลิปนี้ก็จะเน้นที่เรื่องของจังหวะใบแดงแล้วก็การตัดสินเนาะนะครับยังไงก็เชียร์ต่อไปเป็นกำลังใจให้คาเซมิโร่ระหว่างที่ผมพูดเนี่ยยังไม่รู้นะครับว่า สโมสรจะอุทธรณ์ไหมแต่ไม่แน่ใจผมคิดว่าอาจจะไม่อุทธรณ์หรืออาจจะอุทธรณ์ก็ได้นะครับก็ลองเสี่ยงดูนะครับไม่รู้นะครับแต่ว่า เป็นกำลังใจแล้วก็สิ่งที่ค้างคาใจก็หวังว่า มาตรฐานผู้ตัดสินเนี่ยจะดีขึ้นนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ติดตามด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณที่รับฟังนะครับที่เห็นอย่างไรนะครับอย่าลืมนะครับแชร์กันนะครับแล้วก็คอมเมนต์กันได้ครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ